แล้วก็เยี่ยมเลย บักฮานี่เฮ็ดกางเกงเขาเป้าแตกก็สู
นาที่ได้เปลี่ยนกางเกงตอนเต้นน่ะ
เออขบวนหน่อยอีหลีว่ะ
หน่อยผู้ใดกันหน่อยไว้ยังวะ สีฟ้านะคะสีฟ้า เมื่อกี้เกิด ปัญหาในด้านเสียงนะคะสีฟ้าก็เลยได้เห็นแค่ครึ่งเดียวค่ะ หอมแดงกระเทียมมันนี่โอ้ย หอมแดงกระเทียม
มึงยางพานเพื่อนเขาแต่อย่างไร
แมน
คนเงินหน่อย
เขากับบ้าพร้อมเลย เล่นของแค่หน่อยบ่
ก็จังขนาดเลยอ่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียน
บ้านอะไรบ้านง่อน
บ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพ
กูวายอยู่เป็นอย่างที่สแกนสายตากูบ่ตีกูใส่แว่นดำ
126 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขบวนของโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่126นะคะ ต้องขอขอบคุณโรงเรียนบ้านง่อนและก็โรงเรียนสว่างแดนดินด้วยนะคะ
เด็กน้อยเชียร์ฉ่ำมากเด็กน้อย
ที่ ให้ เกียรติมาร่วมงานนะคะเป็นวงมาให้ เสียงของวงโยธวาทิตนะคะโรงเรียนบ้านง่อนค่ะ ขบวนแรกเป็นของขบวนโรงเรียนสว่างแดนดินอันนี้เป็นโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนานะคะ น่ารักมากเลยนะคะ
พูดหมอลำก่อน
มันบอกว่าอะไรวะหมอลำอะไรร่วมสมัยอะไรเนี่ย
หมอลำก่อน
เออ
ของกูหมอลำมูวงใหญ่เด้อว่ะ
อันนี้หมอลำอะไรก็ไม่รู้หมอลำอ้อยอ
ของกูเป็นเครื่องเพชรเด้อว่ะ
นี่นะคะ วงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนานะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ โอ้มีแปรแถวด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะมีแปรแถวด้วยค่ะโรงเรียนบ้านง่อน
เขามีลูกเล่น
โรงเรียนบ้านง่อนมีแปรแถวค่ะสวยมากเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะคนนี้ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะ อันนี้โรงเรียนบ้านง่อนหมดเลยนะคะ
พอดีละเมื่อเขากิน
มึงแบบมีเหตุผล พร้อมเพรียงมากเลยนะคะโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนาค่ะวงโยธวาทิตนะคะ
อีเหมียวมึงลบโลด ลบโลด
เอา
กลัวแม่สีนะจะไปก้อนลูกสีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC แม่ผอทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมีไลฟ์สดในเพจนะคะ มีการแข่งขันฟุตบอล VIP ด้วยนะคะระหว่างอะไรนั้นต้องมาติดตามค่ะรับรอง สนุกมากค่ะสนุกมากนะคะสีต่อไปค่ะสีชมพูค่ะไม่แน่ใจว่ามาในธีมอะไรนะคะ
เอาป้ายขึ้นอีกลูกอย่าเอาบังหน้าเอาป้ายขึ้นอีก
สีชมพูสวยมากค่ะนางป้ายการโรงแรมค่ะ ถือธงนะคะน้องกำปั้นค่ะสุดหล่อโอ้ค่ะสีชมพูมาในธีมสว่างอีสานศิลป์ค่ะโอ้สีเขียวมณีนาคานะคะสีฟ้าฟ้ามนตราวาทศิลป์สีชมพูสว่าง
สว่าง
อีสานศิลป์ค่ะ
อีสานสว่างอีสานศิลป์
น้องบีมนะคะคทากรค่ะน้องบีมน้อง้เนยน้องไม้นะคะสาขาไฟฟ้าก็สวยได้นะคะอันนี้คืออะไรนะ
บีมเนยไม มันเจ็บตีนวะ
บอลนี่ไหม
มันเจ็บตีน
อาจารย์สยามเลย ไม่ได้ให้เขาเฟรมด้วยไม่หรอ
นู่นเอาป้ายขึ้นอีกลูกเอาป้ายขึ้นอีกอย่าบังหน้าอย่าเอาป้ายบังหน้าตัวเองเออ
ผู้นำเชียร์นะคะสีชมพูค่ะ
อุ๊ย
แม่ผอ
ลาอู
อยู่ที่วิทยาลัยนะคะอันนี้น้องเต้เต้นะคะสาขาการโรงแรมค่ะอยู่ปวช
เลิศสุดเลิศสุด
3สวยมากค่ะเดี๋ยววันนี้น้องเต้เต้จะมีโชว์ด้วยนะคะ
เยี่ยมนะลูกยิ้มเออเยี่ยมแน่ยิ้ม
สีอันนี้ leader สีชมพูค่ะประกอบด้วยสาขาการโรงแรมสาขาคอมพิวเตอร์นะคะ
ช่างยนต์
สาขาช่างยนต์นะคะหล่อมากเท่ smart มากเลยค่ะ
ยิ้มยิ้ม เออฝนอย่าเอาป้ายบังหน้าตัวเองเอาป้ายขึ้นเอออย่าเอาป้ายบังหน้าตัวเอง
น้องฝนการโรงแรมนะคะถือป้ายนักกีฬาค่ะสีชมพูมีป้ายรณรงค์ด้วยนะคะเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้น้องเฟิร์สนะคะ ทุกหยาดเหงื่อเพื่อขนมปี๊บ
ฮิโนกิเหรอนี่เป็นฮิโนกิ
อันนี้สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยนะคะสาขาการโรงแรมค่ะ นักกีฬาสีชมพูนะคะสาขาการโรงแรมสาขาคอมพิวเตอร์นะ
โกไปไหนอ่ะกล้องโกไปไหนอ่ะ
สาขาช่างยนต์นะคะยูริก็มาค่ะวันนี้อุ้ยเป็นจังบุญ พี่อ้ำยูริ
ใส่ต่อ
สีชมพูจบไปแล้วนะคะในธีมสว่างอีสานศิลป์ค่ะเดี๋ยวต่อไปสีสุดท้ายค่ะแล้วเราจะลองดูนะคะสีสุดท้ายคือสีอะไรนะคะ
อันนี้คือหมอลำย้อนยุคเหรอหมอลำอะไรนะ
ไม่แน่ใจ ต่อไปนะคะ ส
เอายิ้มลูกยิ้มเอายกป้ายขึ้นอีกอย่าบังหน้าตัวเองอย่าบังหน้า
ี แสดค่ะ สีแสดค่ะสีแสดนะคะสวยมากเลยค่ะสีแสดมาในธีมอะไรนั้นนะคะเราจะดูป้ายค่ะว่าป้ายของสีแสดจะมาในธีมอะไรนะคะ
ยิ้มค่ะยิ้ม
ลุงสุริยาวาทศิลป์นะคะสวยมากค่ะลุงสุริยาวาทศิลป์ค่ะ
สวยมากเลยตัวแม่เวอ
คทากรสีแสดสวยค่ะสวยมากแล้วก็หล่อมาก
ร์ ตัวเล็กนิดเดียวรองเท้าเบอร์ 2
แล้วก็หล่อมากเลย ต่อไปนะคะจะเป็น leader ค่ะ leader lead dance ของ สีแสดค่ะลุงสุริยาวาทศิลป์นะคะสีเขียวผ่านไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดอีกรอบนะคะที่โรงเรียนนะคะสวยมากค่ะสีแสดค่ะสวยสวยงามมาก
สีแสด
แม่สีแสดก็สวยค่ะอาจารย์จูลิต้าอาจารย์สาวิตรีนะคะ
ยิ้มค่ะยิ้มเชิดเชิด ยิ้ม
ฝนไม่ตกค่ะบรรยากาศดีค่ะ ป้ายบอกว่าไปเบิ่งหมอลำค่ะเดี๋ยววันนี้จะไปเบิ่งหมอลำกันนะคะ
สวย
สวยมาก
ที่สุดในโลก
มีเจมิ่งอีกแล้ว เจมิ่งอันนี้มันเป็นธีมอะไรคุณครูเหรอคะ อ๋อมีคุณครูค่ะ
แม่อสม
แม่เอาสมมาแจกทรายอาเบด อันนี้ไม่สวย
ตอบกอบเมื่อวานหล่อนเอากระเป๋ามาทิ้งไว้สแตนฉัน
สวยมากเลยค่ะน้องครีมนักกีฬา
โอ๊ยเวอร์สีนี้ทำถึงสีนี้ทำถึงสุด
สีนี้ก็สวยค่ะสวยแล้วก็หล่อ
สีนี้ทำถึง
โอ้น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะมีธงด้วยนะคะมีธงอาเซียนด้วยค่ะสีแสด
อันสีนี้ชนะกางเกงขาวชนะไปเลย
เดี๋ยววันนี้ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โรงเรียนที่วิทยาลัยอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไปไลฟ์ให้ค่ะ